สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับตอนนี้ล่าสุดนะครับที่เมืองกาญจนบุรี ฝนตกหนักอีกแล้วทุกคน พรุ่งนี้จะเดินทางไปที่อยุธยาได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูฝนตกกันนะครับ โอ้โหทุกคนครับ ตกอีกแล้ว กาญจนบุรีนี่ฝนตกดีจังเลยนะครับเป็นเมืองแห่งฝนแล้วกัน ทุกคนครับ ฝนตกนะฮะ โอ้ ฟ้ารั่วแล้วไงเนี่ย ทุกคนครับ ตกหนักขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้ เจิ่งนองไปด้วยสายฝนแล้วผมจะไปยังไงทีนี้ โอ้โซนิกเราอุตส่าห์ล้างหล่อๆมา โอ้ย นะ รั่วปะเนี่ย ผมตานะทุกคนนะครับโอ้โห น้ำเต็มถนนเลยนะครับ ที่บ้าน FC ฝนตกไหมครับกาญจนบุรีเรียบร้อย นะครับ โหน้ำขังเยอะเลย โอ้ยนะครับ ไม่อยากจะคิดเลยครับพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าภาวนาไว้ว่าตอนเช้าอย่าตกนะเว้ย เพราะว่าผมไม่มีรถไปนะทุกคนนะครับ พรุ่งนี้ต้องบอกกับ FC เลยนะครับว่าถ้าฝนตกช่วงเช้านี่ผมแย่เลยนะ เพราะว่าไม่มีใครไปส่งผมได้นะครับ ฟ้าแลบเฮ้ยน้ำ ช่วงนั้นมันน้ำแบบขังเลยทุกคน นะครับ โอ้สายฝนโปรยปลาย ดูเม็ดฝนนะครับทุกคน สุดยอดเลยนะครับ ฝนตก ที่เมืองกาญนะครับ หนาวเลยว่ะ ตกซะหนาวเลย รถตู้ โอ้ ครับทุกคนครับผมก็อยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์เนาะก็มีคนมานั่งด้วยแหละนะครับผมเองก็ ฝนมันตกเนาะนะครับ ฝนมันตกก็ ดูตรงผมเนี่ย ก็อีกสักพักก็จะอาบน้ำนอนแล้วนะทุกคนเพราะว่า พรุ่งนี้จะได้เตรียมตัวออกเดินทางนะครับ ขอ ภาวนา อย่าให้ฝนตกนะครับ อย่าให้ฝนตกนะครับ ถ้าตกแล้วพรุ่งนี้ผมจะเดินทางอย่างไรมันเดินทางลำบาก ถ้าตกก็ตกคืนนี้ไปถ้าให้มันรู้แล้วรอดไปเลยนะทุกคนเนาะ นะครับถ้าตกก็คือให้มันตกไปเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มาถึงช่วง กลางเดือน ของเดือนตุลาแล้ว20ก็คือเกือบปลายเดือนแล้วเนาะ นะครับ พรุ่งนี้21ก็ถือว่าปลายเดือนแล้วแหละเริ่มเข้าสู่ปลายเดือนแล้ว ปลายฝน ต้นหนาวแต่ หน้าหนาวยังไม่มาแต่ไอ้ฝนน่ะตกเยอะมากนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าที่บ้านกำแพงเพชรเป็นอย่างไรนะครับ ก็ ต้องดู นะครับต้องดูว่าที่บ้านเป็นอย่างไรนะครับทุกท่าน หนาวทุกคนเนี่ยผมนั่งมานั่งหนาวอยู่นะครับ น้ำไหลเจิ่งนองนะฮะ ท่วมไหม ไม่ท่วมหรอกมั้งมีที่ระบายนะทุกคนนะครับมีที่ระบายอยู่ ที่บ้านของ FC นะครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ที่เมืองกาญจนบุรีฝนตกหนักเลย หวังว่าที่อยุธยาคงไม่ตกแบบนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็มีลุ้นเลย ถ้าฝนตกตอนเช้าเนี่ยผมคงไม่ได้เดินทางนะ เพราะมันไกลนะครับทุกคน นะครับ มันไกล มันไกล ลมหนาวเลย หนาวเลยทุกคนนะครับ ลมมันพัดด้วยครับ แล้วก็ละอองฝนมันทำให้เรารู้สึกว่าเย็นเย็นแบบเยือกเลยนะครับ เย็นแบบระเยือกเลยนะครับผม เย็นมากเลย ก็ยังมีรถสัญจรอยู่นะครับทุกคน เพราะว่า เขาก็ต้องใช้รถใช้ถนนเนาะนะครับ ก็เลี่ยงไม่ได้นะครับ เพราะถนนก็ต้องเอาไว้สัญจรอยู่แล้ว รถยนต์ไม่เท่าไหร่หรอก แต่รถมอไซค์น่ะ โหเปียกเลยนะ เนี่ย อย่างนี้ไม่เป็นไรครับ นะฮะ นี่ก็รถก็เลี้ยวเข้ามาโรงแรมด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นลูกค้าแหละนะครับ ล่าสุดก็มีรถเข้ามานะครับ รถมาจอดนะฮะ ก็มาพักนะครับ แขกก็เข้ามาพักกันเนาะนะครับ โรงแรมที่ผมอยู่เนี่ยก็ พักเต็มทุกวันแล้วมั้งนะ พูดถึงก็มีคนมาพักเยอะนะทุกคนนะครับ ก็มีคนมาพักเยอะอยู่นะครับ โอ้นั่งอยู่นี่หนาวเลยทุกคนนะครับ FC ช่วยกันภาวนาด้วยนะครับ ว่าพรุ่งนี้ อย่าให้ฝนตกเยอะ นะครับ เอางี้ดีกว่า พรุ่งนี้ตอนเช้าอ่ะ ขอให้ฝนอย่าตก คือให้แมงกะบี้ไปถึงอยุธยาก่อน แล้วฝนค่อยตกก็ยังได้ นะครับ ก็ยังได้นะครับ เป็นยังไงบ้างทุกคนสภาพแวดล้อมที่ FC อยู่ตอนนี้ ที่บ้าน รายงานสภาพอากาศกันด้วย ที่เมืองกาญจนบุรีฝนตกเยอะมากเลยนะครับ แต่ผมก็ยังรู้สึกอุ่นใจที่ว่ามันตกกลางคืน กลางวันมันน่าจะไม่ตกเพราะว่าวันนี้ทั้งวันเลยมันไม่ตก นะครับปกติมันตกนะ ปกติมันตกช่วงบ่ายนะครับ ปกติตกช่วงบ่ายเนาะ นะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับสวัสดีครับ